เอานะผมตอนนี้กับผมซินซองกายนะผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead Island Riptide นะผมกับ Chapter หนึ่งนะผม Paradise นะครับอ่า ก็ Paradise นี่ก็แบบคำคุ้นๆนะครับผมสำหรับคนที่เคยเล่นภาคหนึ่งมาก่อนนะฮะ เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละว่าข้าวมันทำ ยังไงเอ้ย
Wake up. You all right?
ขึ้นมาขึ้นมาเออสบายดีหรือเปล่าเนี่ย
Oh.
อืมจอนเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What happened? Ship must have
อ๋อ
Get up.
capsized.
เรือต้องพังแน่เลยเฮ้ยลุกขึ้นได้ นี่ใครเนาะ
The ship's dead in the water. Can you walk?
<laughs> ดูจากหน้า
Only one way to find out.
อ๋อเรือตายไปแล้วโอ เค
Where am I?
<laughs> เรือตายไม่ได้เหรอ
Palanai.
อยู่พาราไน
But it's really not safe here on the beach.
อ๋อ อ๋อไอพาราไน ที่ของไอสเปอร์โลโนใช่ใช่ไหม
There's an infection, some sort of plague.
พาราไน
It spread here as well? Jesus.
อ่า
The whole island's gone to hell.
Jesus Christ.
อ๋อเกาะทั้งหมดลง ไป
We'll talk later.
นรกไป แล้ว
Right now you need to move.
โอ้ เกิดอะไรขึ้นวะ
Head for the Paradise Survival Camp.
กูยังงงอยู่เลย ไปที่พาราไดอ๋อ
Look for the big treehouse.
พาราไน
You'll find other survivors there. Take this. In the meantime, I'll see if anyone else washed up on the beach.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมพูดทีหลังให้โอเคพาราไนน่าจะเป็นเมืองที่เราเล่นมาตอนภาคแรกนะผมน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดโอเค
The storm was a disaster.
นะฮะ เป็นตอนแรกนั่นเองนะฮะโอเคก็โอเคนะครัชเราเข้ามาก็มีอะไรบ้างหนอ เราต้องไปหาแซลมอนใช่ไหมโอ้พระเจ้านั่นมันเกิดอะไรขึ้นวะ มันก็นั่นนะฮะโอ้เรือเรือเรือก็ชนนะฮะแล้วเราก็ลอยข้ามฝั่งมา <laughs> กูลอยมาได้ยังไงวะเออนั่นซอม ซอมขี้เออนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปตรงไปปักธงก่อนดีกว่านะผมจะได้มีฮาเลมทุยไม่ใช่นะฮะ อ่าโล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 เอ้ยดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขอขอดูของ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  โอ้โห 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 ย่าเหยเลยทีเดียว ชัดเจนครับผม <laughs> โอเคของของมันหายไปกับน้ำแล้ว ก็ว่ามันถึงเกมมันใจดีแปลกๆนะฮะโอ้โห เกมแม่งแกล้งกูอะครับนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยตังเออ search
What's this then?
เงิน นี้ก็เป็นถังอลาดินนะฮะก็เข้าไป นี่อะไรวะเนี่ยเออ เอส เออ เราต้องไปทางนี้ใช่ไหมพาราไดซ์อ่านะผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอตัวไปทำธุระหน่อยนะผม <laughs> อ่าพอดีแม่จะสอนทำต้มยำนะผมก็เดี๋ยวไปดูโฆษณาก่อนนะฮะ โอเค ผมกลับมาแล้วนะผม อ่ะ ไปทำต้มยำกุ้งนะฮะ ชิบหายโดนพริกกัดนิ้วนะฮะ โอ้เป็นอะไรที่ทุเรศมากนะครับผม อ่า ไปพาราไดส์ ไปโพ แซน ถ้าไปตรงนี้นะเราจะเริ่มภารกิจนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะเอ้ย มี มี skill ด้วย แม่งแดกนิ้วกูแล้วพริกอะ โอ้ my god what the fuck fully เหรอ เออ fully ดีกว่ามา เยโด แม่ง แม่งเฟี้ยวอะ อาจจะมีเกย์แถวนั้นก็ได้ นั่นครับผม เกย์ตัวที่หนึ่ง เฮ้ย อะ <laughs> เมื่อก็ตกใจอยู่ โอเค ตายแล้ว เมื่อกี้ เห็น เมื่อกี้เห็นมันแบบว่ากำลังตายอยู่ โอ้โห เหยียบทีหัวแบบเลย โคตรโหด นะ หืม เฮ้ย นี่คุณคุ้นนะ มาจากภาคหนึ่งปะเนี่ย อืม ตายแล้วนะฮะ สนิท มิดสายหน้าเลยทีเดียว เดี๋ยวเราค่อยไปตามธงนะฮะ เดี๋ยวผมขอมาดูอะไรนี่ก่อน เออ เดี๋ยวแรกก็เป็นเกม sandbox แนวหนึ่งนะฮะ ลงลง อ่า นั่นแหละลง อ่า ฟิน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  เออ ลง โอเค เรียบร้อย เออ เอส โอเค ได้แล้วนะฮะ เย้แม่งล้ำว่ะ เกมแม่งล้ำ
What have we got here?
โอเค ตอนนี้ เยส เฮ้ย มันแม่งแม่งมีเนี่ย ข้างบนมันต้องมีอะไรบ้างอะนะ ผมตอนนี้ผมเข้าไปไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามีน้ำกันอยู่ โอ้แล้ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม โอเค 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 โอ้ย เยส อะไรวะ ได้ ได้ treasure นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ sandbox อยู่นะ ผมยังไม่ <laughs> ก็คือเสือกชาวบ้านแล้วนะ เอ้ย ตายยังวะ ตายดิ คิดเขา อืม หัวแบะไป มีไฟกระพริบด้วยนะครับ มี มี มีหลักการสะท้อนแสงครับผม โอเค ขึ้นมาแล้ว โอเค ถึงจุดๆนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาด้วยนะฮะ ยังไม่จบนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ ผม ผมซาบซึ้งมาก วันนี้ผมจะไม่ไปแล้วกัน น่าจะที่เดียวกันกับเมื่อกี้นะ เพราะว่า อยากให้คนดูให้จบนะฮะ ถึงผมจะฆ่าภาคกากก็เถอะ แต่มันเป็นภาพความภาคภูมิใจของผมเลยนะเนี่ย เออ รู้สึกจะซึ้ง โอเค เรากำลังจะไปเข้า main menu หลักแล้วนะฮะ main main menu พ่องสิ quest หลักนะ โอเค ตอนลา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  ตกไปกูจะตายไหม ไม่น่าตาย อย่ากระโดดเลยดีกว่า อืม อ๋อไม่ขาด <laughs> โอ้เมื่อกี้เห็นเสียงระทึกนึกว่าขึ้นมาจะขาด อุ้ยเยโด เยด เยโด เยโดเอสโอมาพระเจ้าอ๋อเฮ้ย เฮ้ย กูไปจิ้มตอนไหน อ๋อ ใช่ ตอน ตอน stab ตอน stab โอเค ตอนนี้มีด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  the fuck โอเค ตายแล้ว มีด มีดโกเราต้องรักษายังชีพนะฮะ จะให้มันพังไม่ได้นะผม มีดโกนี่เป็นเพื่อนคู่ใจเรา โอเค quest update คัส Castaway ทางไปแคสตาไปที่แคมป์ โอเค แคมป์ แคมป์ survival นะฮะ จิบจิบนะฮะ ระดับนี้แล้ว เจอของก็รู้ตามทางได้นะฮะ เกมนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมาก เดี๋ยวนะ โอเคเรียบร้อย ผมได้ยินเสียง โอ้โห มาเป็นกองโจรเลยครับ จุดจุดนี้ เดี๋ยวนะ Help Defend the Camp อือหือในสัตว์ครับ มาเป็นกองโจรเลยเดี๋ยวดิ ให้ให้กูตั้งตัวบ้างสิครับ ไอชิบหาย นั่นไงตัวนี้หนึ่ง โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคตายยังตายยังโอเคตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยคุณขอลอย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 อืมทีพลังทิพย์ยอดไหนกโอ้ยยอดไหนกยอดไหนกโอ้เออต่อยแม่งต่อยคนแก่รังแกคนท้อง ไม่เว้นแม้แต่เด็กกระทั่งผู้ใหญ่สิบแปดบวกไม่เว้น แทงพันทิพย์เอ้ยตีเดี๋ยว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 โอ้ my god my god my god นั่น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 เดี๋ยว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 ขอตั้งหลักขอตั้งหลักขอตั้งหลักเอ้ยแทงพันทิพย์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 ครับแทงพันทิพย์พันทิพย์ไม่แพงนะครับพันทิพย์ไม่แพงอย่างที่คิดเออเออเออนี่ไก่ละไปไก่ละอืมเข้าหมด fury นะ fury ไม่เข้าไงวะชิบหายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลังหมดแล้วพลังหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูก่อนรอกูก่อนรอกูก่อนให้กูชาร์จก่อนชาร์จขามีขามีฮ่า ฮ่า medkit อยู่ไหนวะครับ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  เย้เรื่องแม่ง regen นี่เองแม่งโคตรโหดอะ regen เปล่าวะเฮ้ยออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนเอ้ยขอขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนเออ มัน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 จะเหมือน part ที่หนึ่งกับสองเนี่ยไอไอที่ที่มันแบบใกล้ตายแล้วก็ไม่ตายอะมันทรมานมากเลยโอเคโอเคโอเคอึ๊บลงไป <laughs> slow motion แบบ โอเคตอนนี้ต้องมาช่วยแล้วเอ้ยเกมอย่าแกล้งกูนะเอา medkit มาให้กูยังโอ้ my god ไม่มี what the fuck ฆ่ากูดีกว่ามาเยสโดชิบหาย เฮ้ยอย่าอย่าหมัดไว้อย่าหมัดอย่าหมัดเฮ้ยหมัดมวย กล้วยทอดกล้วยทอดกล้วยทอดเอาไป เอาไข่มังกรไปแล้วผมแถวบ้านชอบกินไข่มังกรไม่ชอบกินกล้วยทอดเอาไข่มังกรมาให้กูนี่เทวอืมถอยไปกะหรี่ตีหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเจอผัวเลียหีเข้าไปเอ้ยไม่ใช่ โอเคได้นี่ เมื่อกี้เราปลาอะไรวะตายไปซะ อืมเยส กินโอ้โหเลือดเพิ่ม logic มากเฮ้ยเก๋เก๋เก๋ยาอะไรแก เฮ้ยโอ้โหดูน่ารักมากเลยเนี่ยซอมซอมบี้สะพายกระเป๋าด้วย เย้เย้เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเฮ้ยขอขอแทกก่อนโอ้ยแม่งมีปืนนะครับเลวมากเลยจุดจุดนี้ เออเลวจนเลวเลยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย nail mod nail mod เอ้ยทำปืนกันกัน nail แล้วแล้ว nail gun อะเออเดี๋ยวนะขอดูก่อนหยุดเกมแป๊บนึงนะ inventory nail gun nail gun fail fail เกมเนเกกูเป็นเกมไม่ใช่เออ nail mod นะฮะโอเคเรียบร้อย เนี่ยได้ได้ได้ mod มาแล้วเดี๋ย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 วเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอโว้เจอนี่มาด้วยโอเค เฮ้ย อืม ซอมบี้มันจะยังไงวะ หัวหักไป หัวหาย หัวหาย หายหัว เฮ้ย ผีเลี้ยงหัว ผัวเลี้ยงหาย หาย หายเลี้ยงหัว หัวหาย หายหัว เจอหัว ไม่เจอหัว เจอหัว เจอซอมบี้ เจอบี้ ถีบแม่งขี้ ถีบตัว ตีไข่ นัดช็อต น็อตชัด อันติเมต <laughs> ย่า คอมโบเป็นชุดเลยเดี๋ยวนะ รอชาร์จ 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 ชาร์จ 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 กิติโค อืม เจอ combo ไปครับ quick shot เลยทีเดียว ไม่ได้เล่นเป็น combo เนี่ยเขาเรียกว่าเล่นติดคิดนะฮะ โอ้ my god กูมาทำตรงนี้นี่ เดี๋ยวนะ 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 เฮ้ย มึงใจเย็นดิวะ มึงจะอะไรนักหนาวะนี่เพื่อนกูนะเว้ย มึงทำไม่เสร็จเดี๋ยวกูภารกิจไม่จบ เอ้ย ไม่ <laughs> อยู่ไหนวะ ฟันมั่วเลย เออ เกเลย มึงจะยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆใช่ไหม ได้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  กูโชว์ออฟคนเดียวใช่ปะเออ ได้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  มา สัตว์ตายดิ ตาย เออเออลุมลุมตี ตีตูดกะหรี่เนี่ย เออ ตีอีตัว เออ นั่นแหละ สไลด์ อืม รู้สึกเหมือนกับว่า ยังไม่ได้ใช้ของที่เราถือเลยนะฮะ เหมือนจะใช้ทุ่มกำลังขามากกว่า เออเออเยส เดสวูเบนเนี่ย โอเค <laughs> กดถีบทำไม อ๋อ เดี๋ยวผมขอเกาแป๊บนึง แม่งคันมาชิบหาย เอาละ อัปเกรด create ครับ nail mod ครับ create เลยครับ ฟิล์ม อ๋อ nail mod ก็ โอ้ย เยดโด ใช่เลยครับ ก็ที่มันจะเป็นเวทบอลปัก nail อะใช่ปะ นั่นไง ได้จริงด้วย เดี๋ยวนะ repair ก่อน nail repair repair ให้หมดเลย เลยโอ้ย ผมมีตังค์แล้ว แล้วแถวบ้านเรียกบ้านรวยนะฮะ โอเค repair กด enter ได้ป่าวะ โอเค กด enter ได้นะ
Oh, brilliant.
นี่ หล่อเลย
Simply brilliant.
เปิด เป็น เป็นอาวุธแรกที่เราคิด เรา เราทำใน ในภาคสองนี้นะฮะ โอเค ก็รู้สึกดีแบบบอกไม่ถูก เอ้ย เฮ้ย มันมีลูกหัว อ้าว เฮ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> มีคนตายด้วยเหรอ ตัวเหี้ยอะไรนะ ฮะ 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 ตัวเหี้ยอะไร อืม เจอโหมด Assassin เข้าไป โอเค quest complete แล้ว เมื่อกี้กูเก็บอะไรมาวะครับเนี่ย เดี๋ยวนะผมขอรูดคอแถวนี้ก่อน โอเค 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 เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ต่อไป เยี่ยม โอเค ก็ไม่เลว <laughs> กินคำเดียวทิ้งเลยเหรอ โอ้ สิ้นเปลืองมาก แฮม โอเค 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 อืม รู้เป็นแบบ combo นะฮะ สกายริมยังอายอะ เจอเกมนี้เข้าไปอะ เดี๋ยวนะ อืม ไป เดี๋ยวผมขอกลับไปดู quest ก่อนนะฮะว่า เมื่อกี้ช่วยไปมันไม่มีขอบคุณสักคำเลยนะ ยังไม่ มันยังไม่พูดเอะปากสักคำเลยว่ากูเป็นใครถามมาเนี่ยนะ โอ้ ไม่เคยคิดจะตามหาเลยนะ เกม logic โอเค โอเค โอ้ แดก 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 อ๋อ ฟิน เออ นี่ไง
Oh, thanks heaps.
<coughs> โอ้ขอบคุณมาก โอ้ยปีศาจเมื่อกี้แม่งเกือบได้แดกกูแล้วนั่นน่ะ
Those monsters nearly got me.
โอ้แม่งไม่ได้แดก
Yeah,
แม่งฟันเขาเดียว <laughs> แม่งตุ๋ยมึงละ
I heard from Barlow that you were coming.
โอเค ขอบคุณมากนะที่ส่งมา
Oh, Jesus.
ช่วย โอเค ขอบคุณมาก
I thought we were goners.
นึกว่าเราจะหายไปแล้วเนี่ย
Where the hell did you come from?
นายมาจากไหนเนี่ย <laughs> เมื่อกี้มึงพูด
It's not important.
พูดไปไม่ใช่เหรอ ไม่เกี่ยวที่อะไรหรอก
What is important is locking this place down, starting with the bridge.
สิ่ง
It's the weakest point in our defenses.
โอเค สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือ เอาอิฐมาทำอย่างนี้
You're not telling me anything I don't know. The bridge is our bloody weak spot.
โอ เค
We've got some fences. Maybe securing the other entrances will slow them down.
มัน
But I need you to put them up. Can you lend a hand?
มันมันมันบอกว่าให้เราไปช่วยทำค่ายนะฮะ ก็คือตอนแรกเราเสนอไปเนี่ยว่าจะเอาทำอิฐ มันก็บอกว่าเอาทำ fence ดีกว่านะฮะ มันจะได้ไม่นานมากอะไรประมาณนี้นะผม โอเค เออ reward ก็คือเดียวกัน โอเคดีเลยครับนะฮะ อืม Help Trader Defend the Camp ก็จะทำแค่เป็นรั้วเฉยๆนะฮะ โอเค
You got it.
ได้
Ah,
จิบจิบ
I appreciate it.
อืม โอเค ได้
Grab the rolled fences and put them up in the designated spots.
เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง เอา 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 fence <laughs> เออ เอา อะไร เรียกว่าอะไรวะ เอา เอารั้ว เออ ใช่ มา มาผูกนั่นแหละ เออ โอ้เย โอเค เรียบร้อย วางไว้ไหนวะ วางไว้นี่เหรอ เออ เยส ซ้ำแม่งเลย เกม logic <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว หืม ชัดเจนเลย ผมจะไปนี่ไง เปิดตรงนั้นอะ
I'm glad you made it.
เออ กูไม่ได้ make อีกเลยครับผม ผมไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ จริงๆจริงๆเข้ามาเป่านกหวีดแล้วก็เรียกไปเฉยๆแค่นั้นจริงๆนะ ไม่ได้ทำนอกเหนือจากนั้นเลยนะฮะ โอเค อืม แม่งปล่อยแล้วก็ comfortable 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 อืม โคตร slow down จริง แดกแดก กินกินกินนะฮะ กินกินกินธรรมะไม่ใช่ละ
Wasn't even supposed to be here.
อืม ฉันไม่ควรจะต้องมาอยู่ที่นี่เลยนะ ใครพา <laughs> แล้วมึงมายังไงเนี่ย เอ่อ อย่าพูดอย่างนั้นเลยนะฮะ
Yeah, that ought to slow them down.
โอเค นั่นอาจจะช่วยทำให้มันหยุดเอออยู่ในอยู่ ไม่ เออ ทำให้มัน slow down ได้นะ โอเค ผมผมรู้ทุกคนว่ารู้ ผมรู้ทุกคนรู้ศัพท์นี้นะผม โอเค โอเค ไม่ ไม่ต้องพูด โอเค เออเอ้ย เดี๋ยว <laughs> กูขอเก็บค่า fucking freak น่ากลัวชิบหายเลยนะ nail baseball แล้ว nail ของกูอะเอาเฮ้ย quest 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 item quest item quest item quest item นี่ blueprint แอลกอฮอล์ flare gun quest item อะ <laughs> จะเลินเถอะ เดี๋ยวนะออกก่อน
We need to hold them back. Here they come!
เราต้อง
They're coming for the gate!
รออีกครั้งหนึ่ง
We need to hold them back. Here they come!
เราต้องรอมัน โอเค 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 ต้องช่วยเกตใช่ไหมโอเค โอเค ได้ได้ได้ระดับกูแล้ว คิดว่ากูเป็นใครมาจากไหนเนี่ย อะไรวะ อัปเกรด อัปเกรด blueprint nail ใช้ไปแล้ว เอ้ย ซอมบี้มึงอยู่ไหนครับเนี่ย เออเนี่ยตัวที่หนึ่งเลย กูจะ เยส <laughs> เกม logic เกม logic กันแน่กันแน่โอ้โห ดูสเปนมาก เอ้ย เฮ้ย สเปน สเปน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าซึมสเปนแถวนี้ สเปน สเปน นั่นไง สเปนละแม่งแม่งสเปนกูละ เฮ้ย อย่า อย่าสแปม กูไม่ได้ใช้เมลคอยยาชิบหาย Google มันก็มองกู อือหือ นั่นไง ไปละ ไปละ อืม Walker เหรอ เป็นนักเดิน เดินนักเดินนักเดิน เดินเที่ยวเจอถนนคนเดิน เออ ถนนนักเรียนกูเข้าไปมันก็เงือบเอ้ยเยอะไม่ใช่ กูนึกว่าเป็นเพื่อนไอสัตว์เอ้ยไม่ใช่ละหน้าตาคนตีนเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยตัวนี้ เออฟันฟันฟัน ไม่สนุกแล้วนะ อืมรู้สึกว่ามึงจะ comfortable กับชีวิตมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึบอืมอึบอืมเป็นคำในตำนานเดี๋ยวเดี๋ยวเลือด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 ตอนนี้กูห่วงเลือดกว่าห่วงชีวิตคนอื่นอีก เออ ฟันนี้ฟันนี้ฟันนี้เออถีบถีบก็ยังดีว่าถีบก็ยังดีถีบก็ยังดีถีบก็ยังดีโอเคโอเครอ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 โอ้ยช้าดิวะอืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต่อยขวา uppercut เออ uppercut ไม่ยิงข้างล่างไม่ใช่เหรอเออช่างแม่งฮุกฮุกเออฮุกฮุกมาเดี๋ยวกูฮุกให้ตายเลยเออ Dead Man Walking อะไรวะ challenge ที่อะไรเนี่ยได้ได้ quest ไหมเนี่ย ได้ quest แล้วกูได้ได้การ์ดไหมกูขอการ์ดแล้วยังดีออกไปจากเพื่อนกูบินไปสัตว์ Walker เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้เป็น fire เลยเดี๋ยวนะ ยังไม่เคยคิดจะมีของให้กูแดกเลยใช่ไหม ในตัวซอมบี้อาจจะมีเนื้อก็ได้นะอืมนอนไมค์ครับและสัตว์ อืมอืม อืมโอ้เย่ฟรุต